สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อนี้ 27 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านเตาถ่านครับอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ สถานที่ตั้งก็อยู่ที่ถนนเส้นแก้งคร้อหนองเหลือ บ้านแท่นครับห่างจากตัวจังหวัดประมาณเกือบ 60 กิโลนี่แหละครับเมื่อนี้ที่พาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็มาเช็คเบิ่งราคางัวน้ำกันครับ
ของหนีไรวันกำลังน้ำหาจะมาเขาจอเดี๋ยวเขาไปเห็นในจอ
<laughs>
กูได้มีหนีหลายสิ
ไรวันเดี๋ยว
วางสั้นบ่ครับ
ว่านัดมื้อนี้ใหญ่ขึ้น
ไฟ
ห้อยอย่างมาเมื่อไหร่ห้อยอะครับ
ห้อยคำพ้าครับ
เอาอย่างมาครับผม
โอ้ห้อยคำพ้าเอาว่า
ใส่ของเจ้า
มาสองตัว
ปล่อยบนยังปล่อยบนยัง
ขายไปแล้วหลายตัวนึง
ใส่ตัวนึงของเจ้าอ่ะ
ตัวนึงอยู่พูนอยู่ห้องไม้บ่น่ะ
โอ้อยู่ไกลเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวไปย่างไป
ท่านี้ผมเป็นคนหางัวเนื้องัวหยังเป็นสิล่ะ
โอ้ครับ
เขียงเนื้อแต่ว่าผมหาตัว
ครับ
งามๆมาขายน้ำคือกัน
เดี๋ยวผมขอถามราคาเช็คตรงนี้ก่อนเนาะว่ารา
ครับครับผม
คือคักบ่ มาโปรโมทใส่กัน พ่อห้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอางัวมาจากตัวครับมื่อเนี่ย
เอามา7 ตัว
ปล่อยไปจากตัวแล้วครับ
ยังไม่ทันได้ขายจักตัว
ตัวแรกก่อนครับ
ตัวแรกตัวนี้เขาให้37ผมเจียว39,500น่ะ
อันนี้อายุเขาได้กี่ปีแล้วนะพ่อ
2 ปีกว่า
อันนี้พ่อห้องเท่าไหร่ก็39
ว่าไอ้คือห้องมันห้องสูงอยู่ดอกห้อง42
อ๋อห้อง42
แต่ว่ามันลงมา39,500แล้วเดี๋ยวนี้
เพื่อต่อไปดิ
เพื่อต่อผู้เขาให้37
ครับอันนี้ตัวแรกแล้วครับเนาะ
ตัวแรก
ตัวที่สองครับพ่อตัวไหน
ตัวที่สองตัวนั้นห้อง45
ตัวดำนะเนาะตัวดำตัวดำท้องเขาตอนนี้ได้ครับนะ
ว่าไอ้คือขายลูกออกแล้ว
อ๋อลูกแล้วท้องว่างอยู่
ห้องว่างอยู่
ครับพ่อห้องเท่าไหร่ตัวดำนะ
ห้อง45
45ก็ต่อรองได้
ตัวรองได้
ครับผมอันนี้เราห้อง45ได้ครับเด้อตัวที่สามครับ
ตัวที่สามกับตัวนี้
อีหลาน้อยนี่เตี่ย
อันนี้ห้อง35เนี่ย
อีหลาตัวน้อยเนี่ยนะ
แม่ลูกแม่ลูก
อ๋ออันนี้ปล่อยเป็นโคม
ผมแม่ลูก
โคมเป็นลูก อันนี้เราปล่อย35ได้ครับเด้อ
พัน35
ครับก็ต่อรองได้ครับตัวที่
แม่ลูก
สี่ครับ นี่นางขาวนี่ลูกแล้วก็ขาวบ่ครับ ลูกขาว ลูกขาวแม่ขาว โคมนี่พ่อห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ห้อง64
ก็ต่อรองได้
ต่อรองได้
ของพ่อเบิดยังครับ เบิดแล้วบอกหัวเมื่อ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อ เบอร์โทรศัพท์อ่ะ
เบอร์โทรศัพท์อ่ะ
ครับ
084
ครับ
911
ครับ
8986
ห้อยยังครับ พ่อน่ะซื้อจังไหนครับ
ซื้อดำรงครับ
มาจากไหนครับผม
ไอ้มาจากตำบลบ้านดอน อำเภอภูเขียว
โอ้มาจากภูเขียว
ครับภูเขียว
ให้มันหมานเด้อพ่อเด้อ
ครับครับ
ให้ได้ปล่อยเร็วๆครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ ติดตัวได้มักงามกว่านี้ก็มีอยู่บ้านแม่ละ200,000 กว่าบาทก็มีแสนกว่าบาทก็มี
โอ้พ่ององามก็มี
เป็นงามพอพันก็มี
โอ้พ่อพันก็มี
แม่น
ถ้ามีโอกาสผมจะไปเยี่ยมนะพ่อเด้อ
ครับไปเยี่ยม
ไปเยี่ยม ครับครับครับ
ของน้องอยู่ใช้ผมนี่ก็มีซื้อมาหวานแม่100,000 กว่าบาทก็จะขายแสนกว่าบาทเหมือนกัน
ครับครับขอบคุณหลายๆพ่อราคางัวช่วงนี้เป็นไงเนี่ยพ่อ
ช่วงนี้ตกไก่อยู่ ตกไก่มันบ่มีผู้ซื้อกัน
มันได้ขึ้นยังไงวะพ่องัว
ก็นั่นแหละก็ว่าล้อที่ขึ้นยังมันจะขึ้นบ่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ขาดทุนหลายเด้อผมก็ได้
สำหรับพ่อนี่เรียนความงัวงามเด็ครับ
ผมเล่นทุกอย่างแหละครับแต่ส่วนมากจะเป็นงัวงาม
หรือว่าถึง งัวงาม
ครับ ส่วนมากจะเป็นงัวงาม
ตอนนี้ล้อตลาดมันเปิดเนาะพ่อเนาะตลาดทั้งพุ่นกับมันเปิดตลาดเมืองนอกอะครับ
ครับล้อตลาดเปิด แมน ก็ยังว่าล้อตัวนี้ละล้อแล้วล้อเล่าอยู่นี่ละ
ตอนนี้ก็อาศัยพี่น้องไทยบ้านเนาะ
ครับอาศัยพี่น้องไทยบ้านมา
มาซอยดูแลกันไป ครับ
นั่นก็ซื้อไปเลี้ยงไปยังซะ
ครับผม เอา
แต่กัน กันตัวงามๆเราอยู่น้ำผมนี้ราคา200,000 กว่าแสนกว่าบาทจ้ะ
ครับครับครับอ่ะสู้ๆกันไปนะพ่อเด้อเป็นกำลังใจให้ครับครับครับ
ครับครับ
พ่อหวัดดีพ่อห้อยหวัดดีครับ
ครับ
ก็จะกินเหล้า
มื้อนี้เอางัวมาจากโตครับมื้อน่ะ
เอามาที่ครับ
มาซีนี่เนาะแดงๆไงเนาะ
ครับ
แดงจนแสบตาของเราน่ะ
สอง แดงแสบตาครับ
เอาหนังตัวนี้ก่อนครับ
ครับ
อันนี้ปล่อยเป็นคมหรือปล่อยเดียวครับหนังน่ะ
เดียวกับปล่อยครับ
อ่ะเดี๋ยวตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ว่าไป30,000ครับ
ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้ครับ
ได้เนาะครับเนาะอายุเขาจากปีนะพ่อตัวนะ
อายุเขากับประมาณ5 ปีครับ
5 ปีอ๋ออีหลาน้อยนี่ครับที่ไหน
นี่หนาน้อยนี่ก็
ที่มีสนตะไคร้สีแดงนะ
ครับ
ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ว่า35ครับ
ต่อรองได้
ครับ
ครับผมอันนี้เป็นโคมนะพ่อเนาะ
อันนี้ผมแม่ลูกครับ
แม่ลูกนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ว่าไว้50,000ครับ
ต่อรองได้
ครับ
ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
082
ครับ
145
ครับ
2014
พ่อห้อยอย่างครับ
ห้อยบุญกลมครับ
ห้อยบุญกลมเนาะเอาได้ปล่อยเลยได้พ่อเด้อ
ครับ
ครับให้มันมานครับผม
ครับ
ครับขอบคุณได้หลายครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
พ่อห้อยหวัดดีครับ
ครับผม
เอาง้อจากตัวมื่อไหร่ครับ
มาสองตัวครับเนี่ย ขาวครับ
เอาหนังดำตัวนี้ก่อนเนาะอีหลาตัวนี้ก่อนอีหลาดำตัวนี้ ลูกตัวที่เท่าไหร่ในท้องเขานะ
ไอ
ถ้าเขามีลูก้อะ
ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามเนาะตัวนี้พ่อห้องไว้เท่าไหร่
ห้องไว้ที่กวนแน่เนี่ยละ
สี่กว่าเนี่ย
41นี่ละ
แต่กระต่อรองได้
ครับได้ผม
ตอนนี้ท้องเขาว่างหรือท้องเขาติดแล้วครับ
มันคือสิบ่ว่างดอกครับ คือเขามาเขาก็วัดแล้ว
อ๋อเพราะว่าพ่อซื้อต่อเขามา
ครับ
ครับผมอันนี้ห้องไว้41นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมส่วนนางนวลตัวนี้ได้ครับ
วันตัวนี้เขาแยกลูกไว้แล้ว
ท้องตัวนี้ได้ครับท้องว่างบ่
ได้ ลูกตัวเดียวครับ
ได้ลูกตัวเดียวอ๋อตัวนี้พ่อว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ว่าไว้33
ก็ต่อรองได้
ครับผม
ขอเบอร์ติดต่อนะพ่อเบอร์โทรศัพท์พ่อ
093
ครับ
106
ครับ
6128ครับ
พ่ออย่างครับ
พ่อแป้ครับ
พ่อแป้
ครับผม
โอ้ให้ได้ปล่อยเลยนะพ่อเด้อ
ครับครับ
ครับครับ พ่ออยู่จังข้อนี่ติบ้านนะ
ผมอยู่โคโคใช่ครับ
โอ้อยู่วังกึ่งกลางเนาะ
ครับ
วังกึ่งกลาง ห้อยหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เอาหัวมาจากโตครับมื้อน่ะ
ผมมาหา
มาหาแต่ว่าอยู่นี่สองตีนะ
ครับยกคุณขายไปแล้ว
เอาอีนางตัวนี้ก่อนครับ นางตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไป
นาง
4,000 4,000
ฮะ
สาวฟรี24,000
24,000ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อได้อยู่
ต่อได้อยู่เนาะตัวที่สองครับตัวนั้นเด้อ
ตอนนั้นสาวสาม
23,000นะครับเอาขอเบอร์ติดต่อนะครับเบอร์ห้อยอ่ะ
เบอร์ที่ครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
082ครับ
ครับ
082 063
ครับ
5758
ห้อยอย่างครับ
มาหมุนครับ
ให้ได้ขายเร็วๆพ่อเด้อให้ได้ปล่อยเร็ว
ครับ
ให้มันมานครับผมเอาขอบคุณมากครับ เอาห้อยสวัสดีครับ
ครับผม
มาจากไสครับผม
ผมผู้ใช้ครับ
เอาอย่างมาในเมื่อไหร่ครับ
ได้มา3ตัวครับ
เอาได้งวงงามมาสามตัวเอานางแดงนี้ก่อน
ครับแดง
นางแดงนี่ท้องเขาตอนนี้ได้ครับ
ราคาดิครับ
ท้องเขาอันมีลูกป่ะตอนนี้
บอครับเป็นแม่ลูกครับเป็นแม่ลูกครับ
ท้องว่าง อ๋อมาเป็นโคมละ
ครับผม
อ่ะโคมนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับห้อย
นี่อยากได้80ไหมครับต่อรองได้ครับ
ก็ต่อรองได้
ครับ
ลูกเขานี่ตัวผู้ตัวแม่ครับ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้เดี๋ยวขอเบิ่งลูกเขาก่อน
โอ้เชียงเชียงครับ
อ๋อลูกตัวผู้ ได้วันจากเดือนหนึ่งแล้วลูกเขาเนี่ยเนาะ
ลูกประมาณ2 เดือน3 เดือนนี่แหละครับ
ครับผมอ่ะตัวที่สองครับห้อยตัวใดครับตัวที่สอง
ครับ
ผูกอยู่รถดิครับ
นี่
อ๋อใกล้ๆกัน
หัวหนักครับ
อ๋อ
หัวหนักหัวหนักหัวหนัก แม่มันครับ
เมียมันมาที
ครับแม่มัน
ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับห้อย
ว่าไป37ครับ
ก็ต่อรองได้
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับผม ตัวที่สามครับ
กับ
โอ้มาสามตัวเท่านี้
มา3ตัวตัวนี้ครับ
อ่ะขอเบอร์ติดต่อนะครับ
080ครับ
ครับ
418
ครับ
0025ครับผม
ห้อยอย่างครับ
ห้อยเดียวครับห้อยเดียวบ้านโคก
มาจากขอนแก่นนะโคกโพชัยเนาะ
ครับโคกใช้ครับ
ให้หมานเด้อห้อยเด้อ
ครับ
ครับผมให้โชคดีโชคดีครับผมครับ
ผมจะลงมาครับ
เอาห้อยสวัสดีครับ เอามาจากตัวครับมื่อไหร่หัว
มือหนึ่งงัวมาหา6ตัวครับ
เอาหกตัวอันตัวใหญ่ของเจ้าเนาะตัวหูยาวนะสายหูนะ
ครับ เห็นอยู่ได้ก็เห็น
อายุหัว
2 ปีกว่าครับ
ว่าไว้เท่าไหร่ครับตัวนั้น
60,000กว่าครับ
60,000กว่าต่อรองได้บ่ครับ
ครับได้ครับ
ได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับครับอีกตัวนึงตัวใดครับตัวนึงอ่ะ ตัวเดียวเท่านี้บ่
ครับ
เอาขอเบอร์ติดต่อหนะครับเบอร์โทรศัพท์เจ้าอ่ะ
บ่มีครับ
ฮะ
บ่ได้ใส่ครับ
บ่ได้พกหรือ
ครับบ่ครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ